สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีระพงศ์และเช่นเคยครับเราจะมาสรุปภาพรวมตลาดทองคำสัปดาห์นี้และรวมไปถึงครับคาดการณ์ราคาทองคำสัปดาห์หน้าไปด้วยกันนะครับหลังจากสัปดาห์นี้ถือว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับและล่าสุดเนี่ยก็ทะลุแนวต้าน 3,300 นะครับแล้วรอเจาะแนวต้าน 3,350 มาลุ้นกันว่า 3,350 เนี่ยจะเบรกผ่านเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งได้หรือไม่นะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง
ครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูในส่วนของภาพรวมราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมนะครับจนถึงวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมนะครับเราพบว่านะครับในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวย่อระหว่างกลางสัปดาห์ก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาในช่วงของปลายสัปดาห์นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นว่าในช่วงของวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมครับราคาสมาคมเปิดตลาดอยู่ที่ระดับประมาณ 50,700 เพียงเท่านั้นครับระหว่างสัปดาห์ก็มีการทยอยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับประมาณ 50,400 บาทนะครับหลังจากนั้นราคาทองคำบินเลยครับผมนะฮะและล่าสุดตอนนี้นะครับราคาขายออกเนี่ยขายออกสูงสุดถึง 51,450 บาทนะครับในช่วงของสมาคมค้าทองคำประกาศในครั้ง 11 นะครับช่วงเวลาบ่าย 2:43 นะครับก็ถือว่ามีแกลบนะครับจากราคาต่ำสุดและสูงสุดเนี่ยราวๆ 1,000 บาทเลยนะครับหากใครเก็บราคาโซนราวๆประมาณ 50,400 บาทได้ก็เท่ากับว่าท่านนะครับได้ผลตอบแทนที่ปรับตัวขึ้นถึงราวๆ 1,000 บาทถ้าขายในวันนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือภาพรวมของความเคลื่อนไหวของราคาทองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและรวมไปถึงครับตอนนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าราคาทองนะครับก็ปรับตัวขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองโลกนั่นเองนะครับหากเราดูในส่วนของกราฟแท่งเทียนแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่เปิดตลาดวันนี้มาเนี่ยนะครับที่ระดับประมาณ3297นะครับผมตอนนี้เนี่ยขึ้นมาแล้ว 3,330 ก็เจาะทดสอบแนวต้านประมาณ 3350 นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อว่าจะสามารถเบรกแนวต้าน 3350 ไปได้หรือไม่นะครับล่าสุดเนี่ยในส่วนของราคาทองโลกตอนนี้นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 3,330 นะครับทองไทยนะครับในส่วนของราคาสมาคมเนี่ยนะครับขายออกอยู่ที่ 51,400 บาทนะครับราคาทองออสซิริสเนี่ยขายออกเพียงแค่ 51,346 บาทนั่นเองนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาล่าสุดเลยนะครับที่ต่างปรับฟื้นขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งนะครับผมนะฮะในส่วนของราคาทองโลกเราจะพบว่าปรับตัวขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของระหว่างสัปดาห์นะครับจากจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับประมาณ 3,204 นะครับและจุดสูงสุดนะครับอยู่ที่ระดับ 3,345 นะครับแล้วก็ทองไทยก็ถือว่าตอนนี้ขึ้นอืดขึ้นยากมากเลยนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของค่าเงินบาทตอนนี้แข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยล่าสุดอยู่ที่ระดับประมาณ 32.59 ก็อาจจะทำให้หลายๆคนที่ถือนะครับทองคำในประเทศเนี่ยนะครับปวดหัวกันนิดหน่อยเพราะว่าราคาทองคำในประเทศเนี่ยขึ้นช้าขึ้นอืดเหลือเกินทั้งที่ในส่วนของราคาทองโลกนะครับปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับนะฮะค่อนข้างสูงเลยณช่วงนี้นะครับที่ระดับประมาณ 3,330 นี่ก็คือภาพรวมความเคลื่อนไหวของราคาทองคำล่าสุดครับไปกันต่อกับข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับนับว่าปีนี้นะครับแม้ว่าราคาทองคำเนี่ยจะทำเอาตกใจกันหน่อยด้วยการร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดแถวๆประมาณ 3,120 แต่ณขณะนี้นะครับราคาทองคำก็ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับแล้วก็จ่อทดสอบแนวต้าน 3,350 นะครับก็ถือว่าปีนี้ทองคำผันผวนแหละครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับหากเราดูตั้งแต่จุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของปีแล้วนะครับราคาทองคำถือว่าปรับตัวสูงเอามากๆเลยนะครับราวๆ 30% นะครับจากจุดต่ำสุดที่ระดับประมาณ 2,614 ดอลลาร์นะครับและจุดสูงสุดอยู่ที่ระดับ 3,500 ที่ไปทดสอบเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับขณะที่ราคาทองไทยนะครับจุดต่ำสุดของปีนี้นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 42,550 นะครับแล้วก็จุดสูงสุดอยู่ที่ระดับประมาณ 54,800 บาทนะครับก็ถือว่ามีแก็บราวๆ 12,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับครึ่งปีที่ผ่านมานะครับหากท่านเก็บในส่วนของราคาที่ต่ำสุดและสูงสุดของปีได้นะครับแน่นอนครับว่าโลกยังผันผวนต่อนะครับอัตราภาษีที่อเมริกาเนี่ยเรียกเก็บกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับผมอีกทั้งภาพรวมหนี้สาธารณะของอเมริกานะครับตอนนี้นักลงทุนก็กลับกังวลมากขึ้นนะครับภาพรวมตอนนี้การเจรจาการหยุดยิงระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับภาพรวมแบบนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของทองคำยังได้รับการตอบสนองเชิงบวกอยู่นะครับหลังจากก่อนหน้านี้โดนกดดันหลังอเมริกานะครับดีลข้อตกลงกับจีนได้นะครับนี่ก็คือในส่วนของ performance ของปีนี้นั่นเองที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับภาพรวม time frame day ถือว่ายังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับก็ถือว่าค่อยๆไต่ระดับลงมานะครับผมไต่ระดับขึ้นมาเนาะนะครับและตอนนี้นะครับก็เริ่มจะกลับไปทดสอบนะครับ3350 ลุ้นต่อนะครับแนวต้าน 3,400 3,500 ที่เคยทำเอาไว้เมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับราคาทองไทยตอนนี้ก็ถือว่าปริมๆนะครับหลุด 50,000 ลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่า rebound กลับขึ้นมาได้ตอนนี้ก็ลุ้นไปต่อละนะครับอย่างน้อยๆแนวต้าน 51,500 52,000 นะครับที่มีโอกาสลุ้นกันต่อนะครับแน่นอนนะครับข่าวที่มาเอฟเฟกต่อตลาดทองคำล่าสุดเนี่ยนะครับตั้งแต่ week นี้เราจะเห็นว่าราคาทองคำทยอยปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากว่าสภาพในส่วนของ dollar index นะครับเกิดการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลุด100ดอลลาร์ลงมาด้วยนะครับทำให้ภาพรวมดอลลาร์อเมริกาเนี่ยนะครับอ่อนค่านะครับแล้วก็ยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่เลยนะครับแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตลาดทองคำเนี่ยฟื้นตัวนะครับ ดอลลาร์อ่อนค่าเนื่องจากอะไรนะครับ1ปัจจัยแรกนะครับเราจะเห็นดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องหลัง Moody นะครับปรับลดอันดับเครดิตของอเมริกาจากระดับ AA1 นะครับสู่ระดับนะครับผมนะฮะไม่สินะครับจากระดับ AAA นะครับเป็นระดับ AA1 นั่นเองนะครับเหตุผลหลักนะครับมาจากหนี้ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของหนี้ภาครัฐภาระดอกเบี้ยอื่นๆนะครับขณะที่ยังมีแผนใช้จ่ายงบประมาณขาดดุลขนาดใหญ่นะครับผมนะฮะแล้วก็ยังไม่มีแนวทางในการลดหนี้ในอนาคตที่ชัดเจนนะครับทำให้คาดว่าระดับหนี้และระดับดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยจะยังคงปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ล่าสุดเนี่ยนะครับ Moody นะครับก็คาดหนี้ภาครัฐสหรัฐเนี่ยอาจจะเพิ่มถึงระดับประมาณ 134% ของ GDP ในปี 2035 ได้นะครับผมนะฮะดอลลาร์นะครับอ่อนค่าแบบนี้ก็เริ่มนะครับสูญเสียความเชื่อมั่นในส่วนของ Safe Haven นะครับของอเมริกานะครับทำให้ประเทศบางประเทศเริ่มพิจารณาลดการถือของดอลลาร์ในทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับตอนนี้สินทรัพย์ก็ถูกโยกมาตลาดทองคำตลาดคริปโตนะครับแล้วก็ บางส่วนก็มาในส่วนของตลาดหุ้นด้วยเช่นกันนะครับนอกจากนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐนะครับหลังสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้อนุมัติต่อร่างกฎหมายภาษีและงบประมาณรายจ่ายนั่นเองทีนี้แล้วนะครับผ่านสสแล้วเราก็ไปลุ้นกันสวกันต่อว่านะครับร่างนี้จะผ่านไปต่อได้หรือไม่นะครับผมนะฮะนี่ก็คือความกังวลนี่แหละนะครับเกี่ยวกับหนี้สาธารณะที่มีการ อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ปัจจัยที่จะต้องติดตามกันต่อมีปัจจัยอะไรกันบ้างแน่นอนนะครับเราจะต้องติดตามในเรื่องของข้อมูลนะครับตลาดบ้านสหรัฐนะครับในค่ำคืนนี้พร้อมทั้งรอติดตามในส่วนของถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดล่าสุดนะครับซึ่งนักลงทุนในตลาดยังคงมั่นใจว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยอย่างน้อยได้ราวๆ2ครั้งนะครับผมในปีนี้นะครับสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับและรวมไปถึงการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับรวมถึงความคืบหน้าการเจรจาระหว่างการค้า นะครับของสหรัฐและบรรดาประเทศคู่ค้าในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมนะฮะและรวมไปถึงนะครับข้อตกลงนิวเคลียร์นะครับของอเมริกากับอิหร่านด้วยนะครับฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ติดตามให้ดีนะครับหากตลาดคลายกังวลมาเมื่อไหร่นะครับผมทองคำอาจจะมีการเทขายลงมาได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอาจจะเป็นได้นะครับหากเกิดว่าตลาดเนี่ยกลับมาแพนิคหรือเครียดอีกครั้งหนึ่งนะครับตกลงอะไรกันไม่ได้เลยนะครับแบบนี้ทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อทันทีนะครับนี่ก็คือปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปในส่วนของข่าวสารราคาทองคำครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้านะครับเราจะต้องจับตาดูอะไรกันบ้างแน่นอนเริ่มจากวันที่ 26 พฤษภาคมช่วงเวลา 01:20 ครับจะมีถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะครับก็จะออกมาพูดถึงแนวโน้มนะครับดอกเบี้ยในอนาคตนะครับตลาดก็จะมาดูในส่วนของถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลครับว่าจะมีแนวโน้มในการลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตหรือไม่นะครับผมนะวันที่ 27 พฤษภาคมช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขนะครับ Core Durable Good Order ของอเมริกานั่นเองนะครับแล้วก็วันที่ 27 ช่วงเวลา 3 ทุ่มก็จะมีในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของอเมริกานะครับวันที่ 28 ช่วงเวลา 1 ทุ่ม 10 นะครับก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพรวมเศรษฐกิจนะครับวันที่ 29 พฤษภาคมครับช่วงเวลาทุ่มครึ่งก็จะมีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสิทธิการกันว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานั่นเองวันที่ 30 นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับตัวเลขเงินเฟ้อ PCE ของอเมริกานั่นเองนะครับมาดูกันต่อครับว่าเงินเฟ้ออเมริกาจะชะลอตัวนะครับหรือมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นเพราะจะมีผลต่อการตัดสินใจในการปรับหรือลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตของอเมริกาได้นะครับนี่ก็คือในส่วนของปัจจัยที่จะต้องติดตามกันต่อสัปดาห์หน้าครับไปกันต่อนะครับสำหรับการวิเคราะห์ภาพรวมทางเทคนิคตลาดทองคำนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นอยากจะให้ดูดอลลาร์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับเป็นสกุลกลางในการซื้อขายทองคำนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเคลื่อนไหวผกผันกับราคาทองคำนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟเริ่มปรับตัวดิ่งหรือปรับตัวอ่อนค่าแบบนี้นะครับจะทำให้ในส่วนของตลาดทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นต่อนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟนะครับพุ่งแบบนี้ในช่วงของ period ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาจะทำให้ในส่วนของตลาดทองคำลดลงนะครับแต่นะครับในช่วงของ Dollar Index ตอนนี้ถือว่าปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า100ดอลลาร์แล้วนะครับและตอนนี้เองเนี่ยก็หลุดประมาณ 99.50 ลงมาล่าสุดอยู่ที่ระดับประมาณ 99.42 นั่นหมายความว่าตอนนี้ดอลลาร์ทำทีทำทรงแนวโน้มอ่อนค่าต่อลงมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ Time Frame Day แล้วเนี่ยนะครับถือว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับผมแบบนี้ทองคำก็ชอบสิครับดอลลาร์อ่อนค่าแบบนี้นะครับก็เกิดมาจากในส่วนของหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็น Moody ปรับลดเครดิตของอเมริกานะครับจากระดับ AAA สู่ระดับ AA1 นะครับภาพรวมแบบนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนนะครับลดการถือครองดอลลาร์นะครับแล้วก็ไปถือสินทรัพย์อื่นแทนไม่ว่าจะเป็นทองบิตคอยน์และตลาดหุ้นนะครับผมเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับทองคำพลิกฟื้นกลับขึ้นมานะครับกราฟ Time Frame Week ตอนนี้นะครับก็สัปดาห์นี้อยู่ที่ระดับต่ำสุดนะอยู่ที่ระดับ 3,204 ดีดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ระดับ 3328 นะครับโดยมีจุดสูงสุดของสัปดาห์อยู่ที่ระดับ 3345 ถือว่ากราฟ Time Frame นี้นะครับผมนะก็คือ Time Frame Week ในช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยเอาชนะสัปดาห์ที่แล้วได้แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราจะเห็นจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับ 3,120 นะครับแล้วก็จุดสูงสุดอยู่ที่ระดับ 3325 ตอนนี้นะครับแซงขึ้นมาแล้วนะครับจุดสูงสุดนะครับแซงของสัปดาห์ที่แล้วไปเรียบร้อยแล้ว แล้วจุด low หรือจุดต่ำสุดเนี่ยก็ยกสูงขึ้นนะครับถ้าภาพรวมแบบนี้ก็ถือว่านะครับ time frame week ในระยะนี้ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ในภาพรวมนะครับระยะกลางเนี่ยเห็นไหมฮะเขายังประคองอยู่ในทิศทาง sideway up มาโดยตลอดเลยนะครับเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งเอามากๆเลยนะครับในส่วนของตัวภาพรวมระยะกลางระยะยาวของตลาดทองคำฉะนั้นนะครับคำถามคือในระยะกลางระยะยาวเราจะรอซื้อที่ราคาเท่าไหร่ดีคำถามนะครับถ้าหากเรานะครับใช้เครื่องมือ indicator นะครับ Ichimoku Cloud นะครับมันจะมีเส้น conversion line และ base line อยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็มีเส้นค่าเฉลี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับในช่วงของตั้งแต่ปี 2024 เนี่ยผมจะใช้ 2 เส้นนี้ในการเข้าซื้อมาโดยตลอดเลยนะครับนั่นก็คือเส้น conversion line และเส้น base line เส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงตรงนี้นะครับจะทำเป็นหน้าที่เป็นแนวรับชั้นดีในการเข้าซื้อในช่วงของสัญญาณระยะกลางนะครับสังเกตเห็นว่า 2 เส้นนี้เป็นแนวรับนะครับมาโดยตลอดเลยแล้วก็ยังไม่หลุดแนวรับนี้ตั้งแต่ ปลายปี 2023 แล้วนะครับที่แนวรับเนี้ยรับอยู่มาโดยตลอดนะครับและปัจจุบันเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่นะครับซึ่งแนวรับใหญ่เนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 3,230 นะครับสำหรับใครที่อยากจะรอราคาลึกๆหน่อยนะครับเราก็อาจจะไปรอเล่นรอบนะครับเป็นเบรนเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือประมาณเส้นประมาณ 3,030 นะครับแนวในระยะนี้ของปีนี้ผมจะให้เป็น 2 เส้นนี้อยู่ที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับประมาณ 3,228 นั่นหมายความว่าราคาทองจะลงไปที่ระดับเท่าไหร่นะครับก็อาจจะลงราวๆ 1,000 บาทนะครับอีกแนวหนึ่งก็อาจจะลงอีกราวๆประมาณ 1-2,000 บาทสำหรับระยะกลางนะแต่ตอนนี้นะครับรอไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันขึ้นไปแล้วนะครับผมนะจะรอเล่นรอบอีกทีก็ต่อเมื่อรอแรงเทขายลงมาอีกระลอกหนึ่งตอนนี้จะยังไม่เห็นนะครับผมนะฉะนั้นภาพรวมระยะกลางนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับการเข้าซื้อในช่วง period นะครับ time frame week ที่ดีผมยังโฟกัส 2 แนวนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับ 3,220 3,120 นะครับแล้วก็อีกแนวรับหนึ่งก็มาประมาณ 3,330 3,030 นะครับซึ่งจะต้องรอไปก่อนนะครับตอนนี้มัน run trend ขาขึ้นไปก่อนนะแท่งมันขึ้นไปข้างบนละรอเล่นรอบใหม่นั่นเองนะครับทีนี้ตัดกลับมาดูในส่วนของภาพรวม time frame day กันบ้างนะครับ Time Frame Day ล่าสุดวันนี้เปิดตลาดมาก็ขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับผมนะก็ถือว่ามีการปิดบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีปิดลบลงมาบ้างแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมีการยก bottom ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับและตอนนี้เอง Time Frame Day แล้วเนี่ยนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้แล้ว แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย 20 วันได้แล้ว เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ เหล่านี้แหละครับผมจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับในการเข้าซื้อรอบใหญ่นะครับซึ่งเส้นที่1เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ย 20 เนี่ยวันเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ระดับประมาณ 3,285 นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,200 ดอลเนาะฉะนั้นตีเผื่อแนวรับไป2แนวนะครับผมสำหรับรอกลางๆหน่อยลงมานะครับแต่ว่าไม่ถึง time frame week นะครับรอไปก่อนนะครับผมนะถ้าภาพรวมแล้วนะครับผมนะยืนเหนือ 3,285 ไม่หล่นมาจุดต่ำกว่านี้นั่นหมายความว่า จุดนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับชั้นดี และทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปได้ครับผมนะอย่างน้อยๆลุ้นแนวต้าน 3,350 3,400 ได้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่านะครับ week หน้าเกิดสัญญาณข่าวอะไรไม่รู้แหละดีลการเจรจาการลงตัวบางประเทศนะครับอาจจะทำให้เกิดการย่อนะครับแต่ต้องลุ้นนะว่าไม่ให้หลุด 33 3285 ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็อาจจะ drop มาให้เราซื้อแถวๆประมาณ 3,200 ดอลได้นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าตอนนี้ Time Frame Day ก็ยังเป็นช่วงของการที่ run trend ขาขึ้นอยู่ แม้จะมีการพักตัวมาบ้างนะครับแต่ตอนนี้กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันทำให้ทรงเขาดีเอามามากเลยนะครับสำหรับใครเป็นเทรดเดอร์ในระหว่างวันเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะครับตอนนี้ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงมันพ้นจากกรอบคู่ขนานขาลงมาแล้วนะครับแล้วก็เริ่มสร้างกรอบคู่ขนานขาขึ้น pattern ใหม่แบบนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมีเป้าหมายถัดไปเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆที่เราจะไปรอลุ้นเนี่ยนะครับ3350 ถ้าเบรกตรงนี้ไปต่อนะครับราคาทองไทย 51,500 ทะลุจุดนี้ไปได้นะครับจะทำให้ในส่วนของทองโลกเนี่ยไปต่ออย่างน้อยๆ 3,368 นะครับ 3,400 ถึง 3,450 ดอลนะครับถ้าตีเป็นราคาไทยก็อาจจะอยู่แถวๆประมาณ 51,500 บาทนะครับถึงประมาณ 52,500 บาทนะครับฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าเราโฟกัสแค่กรอบแค่นี้ก่อนสำหรับการขายนะครับฝั่งซื้อนะครับโฟกัสที่ตรงไหนดี ฝั่งซื้อนะครับแบ่งไปเลยครับ3แนวนะครับ3285 3260นะครับ3250นะครับราคาประมาณปริ่มๆ 51,000 ถ้าไม่หลุดเนี่ยนะครับน่าซื้อเอามากๆเลย 51,000 หรือใครมีทุนนะครับ ที่อยู่ประมาณ 50,000 ไปปลายเนี่ยนะครับถ้ายังไม่หลุด 51,000 สามารถถือต่อได้นะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันใกล้ๆปริ่มจะหลุดนะครับแนวรับประมาณ 3260 หรือที่ประมาณ 51,000 แล้วเนี่ยนะครับท่านอาจจะพิจารณาล็อกขายทำกำไรได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่มีทองที่มีทุนต่ำกว่า 50,000 นะ 49,000 50,000 48,000 ถือไปก่อนนะครับผมนะฮะยังถือได้เพราะว่าภาพรวมระยะสั้นระยะกลางระยะยาวยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมนะฉะนั้นกรอบเรา run trend ได้เลยตอนนี้นะครับผมนะทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวล time frame ราย4ชั่วโมงยืนอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมดแล้วนะครับและตอนนี้ลุ้นฝั่งกรอบแนวต้านถัดไปแล้วนะครับซึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยฉะนั้นในระยะนี้ระยะสั้นการย่อซื้อยังได้เปรียบตลาดเรารอย่อซื้อที่เท่าไหร่ล่ะนะครับอย่างน้อยๆ3285 3265 มีจุด cut อยู่ที่ประมาณ 3250 นะครับรอย่อซื้ออีกหน่อยอาจจะไปรอเบรกนะครับ3330 ขึ้นไปนะครับหรือรอพับมือนะครับถ้าทะลุ 3350 โอกาสที่มันจะวิ่งไปต่อเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะครับฉะนั้นอาจจะไปรอซื้อตรงที่มันเบรกไปแล้วก็ได้นะครับ3350เนี่ยเบรกไปแล้วก็ follow buy ตามและลุ้นแนวต้าน 3,400 เนาะนะครับผมนะหรือใครสายย่อก็อาจจะไปรอเล่นรอบใหม่นะครับถ้าเกิดว่าไม่หลุดแถวโซนประมาณ 3260 3250 เก็บของได้บางส่วนนะครับลักษณะต่อจากนี้ไปมันจะเป็นในลักษณะการย่อเพื่อไปต่อนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด 3250 ถ้าหลุด 3250 นั่นหมายความว่าภาพรวม time frame ราย 4 ชั่วโมงหรือระยะสั้นเนี่ยมันจะเป็นขาลงแล้วนะครับเราจะปรับจากสถานะ buy เป็นสถานะ sell ทันที สถานะขายจะได้เปรียบตลาด แล้วหากเราดูในส่วนของ Indicator Ichimoku Cloud ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนตอนนี้เริ่มทะลุกลุ่มก้อนเมฆขึ้นมายืนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าการย่อซื้อยังได้เปรียบตลาดนะครับเราจะนิยมซื้อเมื่อมันทะลุก้อนเมฆขึ้นมาเห็นไหมฮะพอมันขึ้นก้อนเมฆมันจะขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับการเก็งกำไรฝั่งซื้อเนี่ยจะได้เปรียบนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่มันเคลื่อนไหวลงมาแบบนี้นะครับเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆเนี่ยนะครับคำถามคือก้อนเมฆคือดูจากไหนล่ะเนี่ยครับเป็นปื้อสีเขียวปื้อสีแดงๆเนี่ยแหละฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆเรานิยม sell เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเคลื่อนไหวบนกลุ่มก้อนเมฆเราจะนิยม buy นะครับและตอนนี้มันโผล่ก้อนเมฆแล้วนะครับตราบใดที่ยืนเหนือ 3,260 เรายังสามารถ buy ได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะถือว่ามันมุดผ่านก้อนเมฆได้นั่นเองนะครับสรุปภาพรวมนะครับก็ยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นหมดนะครับผมนะจะเสียทรงภาพรวมระยะสั้นจากขาขึ้นเป็นขาลงก็ต่อเมื่อหลุด 3260 หรือราคาทองไทยอยู่ที่ระดับ 51,000 บาทนะครับนี่ก็คือกลยุทธ์การลงทุนแนวรับแนวต้านนะครับสำหรับวีคหน้านะครับ part สุดท้ายแล้วนะครับมาสรุปกันหน่อยนะครับในส่วนของภาพรวมกลยุทธ์การลงทุนทองคำสัปดาห์หน้านะครับนี่ก็เป็นภาพรวมย้อนหลังนะครับในส่วนของราคาทองไทยย้อนหลัง 30 ปีเลยนะครับปีนี้นะครับก็ถือว่าราคาทองคำไปทำจุดสูงสุดนะ 54,800 บาท อันนี้ noti เอาไว้นะครับเพื่อเป็นการให้เรารู้ว่าจุดสูงสุดของปีนี้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับซึ่งเราจะพบว่านะครับหลายๆ ปีที่ผ่านมานะครับราคาทองคำมักจะปรับตัวขึ้นเสมอนะครับผมนะฮะและตอนนี้นะเราจะมีในส่วนของโซนแนวรับแนวต้านนะครับที่เราจะต้องจับตาดูนะครับแนวรับ 3,300 3,260 3,200 นะครับแนวต้าน 3350 3,400 3,450 นะครับทองไทยนะครับมีแนวรับ 51,000 56,600 52,000 แนวต้าน 51,500 52,000 52,500 นะครับผมแบ่งให้เป็น 3 แนวสำหรับใครเนี่ยที่ลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยผมมองว่านะครับราคาทองคำที่ต่ำกว่า 51,000 เช่น 47,000 ถึง 50,000 ถือว่าเป็น จังหวะที่เราจะแบ่งนะครับในการเข้าซื้อนะครับเพราะอย่าลืมว่านะครับในช่วงของปลายปีเองเนี่ย seasonal ทองคำส่วนใหญ่มันจะมักจะปรับตัวขึ้นนะครับเกือบทุกๆปีนะครับแล้วก็ในส่วนของเรา central bank ต่างๆ ก็ยัง forecast ไว้ว่าทองคำน่าจะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น นะครับสู่จุดสูงสุดของปีนี้อาจจะเห็น 3,700 3,500 4,000 นะครับไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs ธนาคาร UBS หรือ Bank of America เองนะครับผมนะฮะระดับ Net Sentiment ตอนนี้ล่าสุดส่วนใหญ่นะครับข่าวที่สะท้อนเชิงบวกต่อตลาดทองคำในวันนี้เองเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะนั่นหมายความว่าช่วงนี้ข่าวที่เป็นบวกนะครับต่อตลาดทองคำเนี่ยยังมีสูงมากกว่าตลาดลบนะครับแท่งนี้เอามาจากในส่วนของเราเอาเครื่องมือ AI นะครับไปจับในส่วนของสำนักงานข่าวทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เอามาดูซิว่านะครับช่วงนี้ข่าวที่เป็นบวกกับลบกับทองเนี่ยอันไหนมากกว่ากันนั่นเองซึ่งสุดท้ายแล้วระดับ Net Sentiment บวก7ล่าสุดในช่วงของวันศุกร์นั่นบอกว่ามีข่าวบวกต่อตลาดทองคำเยอะเหลือเกินในช่วงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ภาพรวมโดยสรุปกลยุทธ์การลงทุนเราก็สรุปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาพรวมนะครับก็โฟกัสแนวต้านนะครับ3350นะครับถ้าเบรกผ่านไปได้เราจะเห็น 3,400 3,450 นะครับแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเบรกไม่ผ่านนะครับตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่เกิดสัญญาณ overbought ได้นะครับอาจจะพลิกกลับลงมา 3,300 นะครับแล้วก็ 3,260 นะครับถ้าเกิด 3,260 รับอยู่โอเคทั้งหมดทั้งมวลยังเป็นเทรนขาขึ้นหมดนะครับในภาพรวมระยะสั้นแต่ถ้าระวังไว้นิดนึงนะครับถ้าเกิดหลุดจาก 3260 เนี่ยนะครับอาจจะพิจารณานะครับในการแบ่งหรือคัดตรงจุดนี้เพราะว่าจะมีแนวโน้มลงต่อนั่นเองนะครับในช่วงของภาพรวมระยะสั้นฉะนั้นคีย์แนวรับที่ไม่ควรหลุดในระยะนี้ก็คือ 3,260 นะครับแล้วแนวต้านที่จะส่งเขาเป็นขาขึ้นต่อก็คือ 3350 นะครับราคาทองไทยนะครับคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 51,500 ถึง 52,500 นะครับแนวรับ 51,000 ถึง 50,000 นะครับ นี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปนะครับของกลยุทธ์การลงทุนทองโลกและทองไทยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาเป็นกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
พลิกโฉมดีไซน์การ์ดทองใหม่ Memory in Gold ให้ทองเติมเต็มความสุขของคุณ และคนพิเศษในทุกช่วงเวลาชีวิต ทองคำแท่งออสสิริส 96.5%ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย